ถ้าแฟนแอบไปคุยกับมือที่สามแล้วเราต้องทำยังไงคะ คุณจำไว้ครับการที่คุณจะจัดการมือที่สามเนี่ย กุญแจหรือตัวแปรหลัก มันมาจากแฟนของเราครับและแฟนของเราจะไปเชื้อเชิญมือที่สามเข้ามาหรือไม่มันแปรผันระหว่างเรากับแฟนของเรารักกันดีหรือไม่ ความสัมพันธ์มีความสุขมากขึ้นหรือไม่เห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นหรือไม่มือที่สามมันเดินเข้ามามั่วๆไม่ได้หรอกครับถ้าความสัมพันธ์ของคุณมันแข็งแกร่งความสัมพันธ์ของคุณจะรักกันดีก็ต่อเมื่อต่างฝ่ายต่างตอบสนองความอยากซึ่งกันและกันความรักประกอบด้วยอะไรบ้างครับอยากมีอยากเป็นอยากได้อยากพบอยากเจออยากหอมอยากกอดอยากมีเรื่องของบนเตียงคำถามคือถ้ามันมีองค์ประกอบเหล่านี้ครบสมบูรณ์เนี่ยมันไม่มีมือที่สามเดินเข้ามาได้ครับการที่จะทำให้ความสัมพันธ์แข็งแกร่งมีอะไรบ้างครับข้อที่หนึ่งครับเรื่องบนเตียงมีปัญหา สองเป็นเรื่องของอีโก้เรื่องที่สามถ้าคำพูดไม่ผ่านทุกอย่างพังแล้วนั่นคือจุดเริ่มต้นของการที่มือที่สามเข้ามา คำพูดเช่นไรครับการถนอมน้ำใจซึ่งกันและกันมันไม่มีแล้วครับ พอคุณไม่ balance ไอ้สามอย่างเนี้ยหนึ่งเรื่องบนเตียงสองเรื่องอีโก้สามเรื่องคำพูดพอสามอย่างเนี้ยมันมันกระทบกันเนี่ยทุกอย่างพังหมดเลยครับเพราะงั้นเนี่ยต่อให้มีเงินเท่าไหร่รวยมากเท่าไหร่ความรักความสัมพันธ์ก็จะพังอยู่ดีถ้าสามองค์ประกอบนี้มันไม่แข็งแกร่งมากพอครับถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักราคาเต็มของคอร์สนี้เนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับโปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งแอดมินได้ที่ ไลน์แอดได้เลยครับ